สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใหม่ชาแนลค่ะ วันนี้ใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะมาอัปเดตต้นถุงเงินถุงทองที่ใหม่ได้ปลูกไว้นะคะมาชมกันนะคะว่าต้นของเขาจะแค่ไหนแล้วค่ะ และนี่ก็คือต้นถุงเงินถุงทองนะคะที่ใหม่ได้ทำคลิปไว้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะวิธีปลูกต้นถุงเงินถุงทองค่ะ ใหม่จะใช้ดินร่วนนะคะใช้แค่ดินร่วนเลยค่ะต้นเขาก็ โตแล้วค่ะวันนี้ใหม่ก็จะย้ายเขาออกจากถุงใส่กระถางที่ใบใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าต้นเขาโตแล้วค่ะ ดินที่ใหม่จะใช้ปลูกในวันนี้นะคะก็จะมี ดินปลูกแล้วก็ ดินร่วนแบบนี้ค่ะอย่างละหนึ่งส่วนนะคะผสมกันเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็นำดินลงในกระถางเลยนะคะ จากนั้นใหม่ก็จะนำเขาออกจากถุงดำนะคะ ค่ะ และนี่คือรากของเขานะคะเยอะมากเลยค่ะ ใหม่ปลูกเขาไว้ในดินร่วนผสมกับดินทรายนะคะ ดูรากของเขาค่ะ มาดูหัวของเขานะคะว่าเขามีหัวหรือยังค่ะ มี หัวเล็กๆเองนะคะ จากนั้นใหม่ก็จะนำเขาปลูกลงในกระถางเลยค่ะโดยที่จะใช้ดินนี้กบเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ใส่ดินที่ผสมไว้นะคะ ใส่ให้เต็มกระถางเลยค่ะ จากนั้นใหม่ก็จะรดน้ำเขาให้ชุ่มนะคะโดยจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะผสมไปกับน้ำที่จะรดให้เขานะคะ หนึ่งฝาแบบนี้นะคะ ลดลงไปเลยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งต้นนะคะที่ใหม่ได้ปลูกไว้พร้อมกันนะคะ ใบของเขาใหญ่มากเลยค่ะ ใบเขา จะเท่าฝ่ามือแล้วค่ะ เท่าฝ่ามือแล้วนะคะ ลวดลายสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ได้ถึงสี่ใบเลยนะคะ แค่เพียงสามสัปดาห์นะคะ ต้นเขาโตเร็วมากค่ะ แล้วใหม่จะขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าตอนที่ใหม่ปลูกครั้งแรกนั้น ต้นเขาจะแค่ไหนนะคะ และต้นนี้ที่ใหม่ปลูกพร้อมกันนะคะ ใหม่ก็ นำเขาลงดินแล้วค่ะ นี่ค่ะ นำเขาลงดินได้สามวันแล้วค่ะ เขากำลังฟื้นตัวนะคะ ใหม่ก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปเล็กน้อยนะคะ ในดินแบบนี้ค่ะ ใหม่ใส่ลงดินแล้วก็หาตุ่มที่แตกนะคะ มาครอบไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อกันไก่กัน กันสัตว์มาทำเขานะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับต้นถุงเงินถุงทอง เพียงแค่เรารู้ว่าเขาชอบดินแบบไหนและชอบอากาศแบบไหนนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองของท่านผู้ชมก็ จะสวยและโตไวแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ